สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมภูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องเสาร์มื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องครึ้มฟ้าครึ้มฝน เสาร์วันเสาร์ที่สามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนั่นพี่น้องเนาะเดือนแห่ง ฤดูฝนกำลังสิเริ่มต้นเนาะพี่น้องเนาะฟ้าฝนก็กำลังครึ้มเลยพี่น้องเนาะราคางัวสิเป็นอย่างไรท่ามกลางกระแสข่าว กำลังฮอตกำลังฮิตแล้วพี่น้องเนาะบ่แม่นฮิตหรอกพี่น้องเนาะข่าวช็อกวงการงัวเฮาล่ะพี่น้องเนาะโรคแอทแทกบังเกิดขึ้นที่จังหวัดมุกดาหารเพิ่นว่าประเทศไทยเฮาบ่มีมาโดดเลยพี่น้องเนาะเพิ่งเกิดมานะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็จะตระหนกตกใจกันแล้วกันชาวงัวเฮาเนาะพี่น้องเนาะฟังไว้ซะก่อนข่าวฟังเพื่ออ่าระมัดระวังตัวเองระมัดระวังงัวกับของแต่ว่ามันอยู่ไกลอยู่นะพี่น้องเนาะทางรัฐบาลเพิ่นก็สิหาวิธีอ่าควบคุมบ่ให้โรคมันแพร่กระจายออกไปหลายเนาะพี่น้องเนาะอ่าเฮาก็อย่าตกใจอย่าตื่นเต้นครับมันอ่าอยู่ด้วยความระมัดระวังกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะมาเปิดคลิปกับราคางัวใหญ่ๆสวัสดีครับขออนุญาตครับผมงัวแม่แม่แยกลูกบ่ฮือ
แม่ม้านครับ
แม่ม่าน แม่สาวท้องแรกท้องแรกเนาะ ท้องแรกตัวบักใหญ่พี่น้องโครงสร้างเพิ่นเบิ่งหน้าตาต้นโตเพิ่นพี่น้องโครงสร้างเพิ่นสูงร้อยห้าสิบห้าบวกได้เลยพี่น้องเนาะ ท้องแล้วจักเดือน
ท้องสามเดือนแล้ว
สามเดือนแล้วเนาะใส่พอได้ไหมฮือ โอ้เพิ่นมีใบมีหลอดมีเอกสารพี่น้องเบิ่งเอกสารเพิ่นใส่ครับพอ อ่าจงอางหยังก็ล่ะฮือ จงอางไฟพี่น้องจงอางไฟเจ้าจงอางไฟพอดังพอเหตุเพิ่นมีเอกสารนี่พี่น้องนี่พอเพิ่น สามเดือนแล้วนี่แม่เพิ่นแม่โครงสร้างดีดีเนาะเพิ่นเปิดไว้จังไดฮือ
สามเก้าครับ
สามหมื่นเก้าพันเด้แม่บักใหญ่นี่พี่น้องสามหมื่นเก้าพันเบิ่งคักๆพี่น้องเบิ่งเหลี่ยมโตตนโตเพิ่นพี่น้องแม่บักใหญ่เบิ่งน้ำไตเบิ่งแข้งขาหน้าตาตนโตรับประกันตำหนิบ่ทุกอย่างแต่ว่าบ่ทันได้ตรวจท้องเนาะ
ตัวท้องเรียบร้อยครับ
โอ้เรียบร้อยแล้วประกันท้องพร้อมเรียบร้อยเด้พี่น้องนี่ประกันราคาสามสิบเก้านี่คือประกันทองเรียบร้อยพี่น้องสูงใหญ่อีหลีเด้อพี่น้องงัวตัวนี้โครงสร้างสุดยอดสามสิบเก้าเพิ่นมาจากไสฮือ กาฬสินธุ์งัวงามกาฬสินธุ์เพิ่นเป็นของตัวบักใหญ่อ่ะ ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดเจ็ดครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสามเจ็ดแปด
สองสามเจ็ดแปด หนึ่งสี่ห้าผู้ใดอยากได้เอาแม่เอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์สายพันธุ์หน้า ใส่พอดังไว้พอหลอดไว้สามสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องโทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้เลยขอบคุณหลายๆมันครับผมแม่บักใหญ่พี่น้องเบิ่งคักๆพี่น้องเนาะแม่บักใหญ่สามสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้พูด ใหญ่ของเพิ่นอีหลีพี่น้องพูด ท้องแล้วสามเดือนพี่น้องท้องแล้วสามเดือนมีเอกสารครบเรียบร้อยขอบคุณหลายๆครับผมมันมานครับผม ยามมาทางพี่น้องเพื่อ งัวงามทางพี่กระไรเด้อพี่น้องงัวงามทางพี่ของผู้ใดน้อพี่เนาะ ของผู้ใดน้อทางพี่น้องพูดนะงัวงามเพิ่นทางพี่ อ่ะงัวงามเดี๋ยว มาถามเพิ่นของหอยใดน้อทางพี่พี่น้องงัวตัวบักใหญ่ของหอยปีบ่นอนนี่เพิ่นผูกไว้พี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิขออนุญาตเพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นผู้ใดเพิ่นผูกไว้เนาะพูดนะแม่บักใหญ่แม่ สายพันหน้าเพิ่นพี่น้องเนาะของหอยใดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวต้องหาเจ้าของเพิ่นพี่น้องเดี๋ยวจะวนมาใหม่เนาะพี่น้องเนาะงัวงามเพิ่นเสียดายเจ้าของเพิ่นผูกไว้พี่น้องบ่ฮู้เจ้าของเพิ่นไปไสเพิ่นฮะโอ้บ่งัวห้อยนี่บ่ป้าดเพิ่นได้งัวงามมากพี่น้องป้าดสวัสดีครับสายควายได้ควายมาอยู่บ่เบิ่นี่
ได้อยู่ครับ
ได้คือกันเนาะมาเบิ่งงัวใหญ่สองตัวบ่ป้าดตัวนี้เปิดจังไดนี่
เปิดไปห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่นบาทเพิ่นท้องบ่ฮือ
บ่ครับแม่ขาวครับ
แม่สาวป้าดพี่น้องเลี้ยงแต่น้อยเลยอุ้ยท้ายสูงอยู่ประมาณร้อยห้าสิบห้าบวกเด้พี่น้องพูดอะต้นโตเพิ่นน้ำไตสีสันเพิ่นพี่น้อง เขาแต่งให้เรียบร้อยพี่น้องเบิ่งเขาแต่งให้เรียบร้อย สายดังก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะหู้สายเพิ่นบ่ หู้สายเพิ่นบ่
บ่ครับ
บ่เนาะแต่ว่าพ่อดังแล้วล่ะพี่น้องพ่อดังแล้วพูดอะอุ้ย
แม่นอกพ่อนอก
ห้าหมื่นห้าหมื่นเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ หัวสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องของในหอย เพิ่นได้มาจาก อ่า อุ้ยพี่น้อง โอ้บ่ อุ้ยเรียกตาหน่อยๆเนาะสายดังก็แล้วกันพี่น้องห้าหมื่นบ่ ห้าหมื่นบาทเด้อพี่น้องเพิ่นเปิดไว้แม่สาวเด้อพี่น้องเนาะพร้อมผสมบักใหญ่เลยพี่น้องเนาะสายดังผมบอกกล้าบอกสายตัวนี้เด้
นี่ก็สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้าพันตัวนี้กับแม่สาวแขวน้ำฟันน้ำนมพี่น้องรุ่นฟันน้ำนมตัวนี้บ่ได้แต่งเขาแต่ว่าตนโตสีสันสายพัฒนาคือกันพี่น้องสีเสมอกันตลอดโตเลยพี่น้องเพิ่นซ้ำปื้อๆเลยพี่น้องเนาะซ้ำปื้อๆเลยพี่น้องเนาะ ยี่สิบห้า ห้าหมื่นสองโตหัวงามเพิ่นพี่น้องบุ้ยเสียดายเพิ่นบ่หูสายแต่ว่าสายดังแน่นอนล่ะโครงสร้างสุดยอด
พ่อนอกเพิ่นว่าครับ
พ่อนอกแม่นอกโอเคเอาขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งสอง
เจ็ดสามแปดเจ็ดครับ
เจ็ดสามแปดเจ็ดอุ้ยเพิ่นได้งัวงามมากเพิ่นหลังจากเพิ่น ไปสายควายมาแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นได้งัวมาฝากพี่ตอนน้องพี่น้องอุ้ยบักใหญ่เลยห้าหมื่น สองหมื่นห้า สองตัวเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็ฝากโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้
ตรวจไอ้เลยครับตรวจระบบสืบพันธุ์เลยครับ
เอาขอบคุณหลายๆเด้อสายพนาขอบคุณหลายๆมันหมานครับผมย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวไปนำ ใส่เดียวดิใส่โอ้ โอ้ยบอกไปทัวบอกไปทัว มันสิบ่หมานได้
หมานหมาน
หมานแห่งหมานบ่โอ้บ่ มาเบิ่งงัวทางพี่พี่น้องเนาะโอ้ยงัวบางอย่างมาขออนุญาตเพิ่นพี่น้องทางพี่ ขออนุญาตถ่ายถ้ำครับผม เอาให้ควายเพิ่นไปก่อนพี่น้องให้ควายเพิ่นไปก่อน เอาควายเพิ่นไปก่อน ได้มาจากตัวนี่ได้มาบ่
ได้มาสิบสี่ครับ
เหลืออยู่จากตัว พี่บ่ทางพี่แม่นเบิดโอ้มาเริ่มทางพี่พี่น้องเนาะอันนี้แม่ลูกบ่นี่
แม่ท้องครับ
โอ้แม่ท้องป้าดพี่น้องท้องบักใหญ่พี่น้อง ท้องบักใหญ่ต้นโตเจ็ดเดือนแล้วใส่พอได้ไหวคือ
อ่า ไอ้มดแดง
ไอ้มดแดงเพิ่นว่าแม่สีออกกาบไรสีนวลๆพี่น้องเบิ่งอ่างเพิ่นพี่น้องท้องเจ็ดเดือนท้องอ่างล่างพี่น้องเพิ่นถ่ายสูงอยู่ประมาณร้อยห้าสิบห้าบวกต้นโตเพิ่นพี่น้องสีสันลูกประมาณลูกสองลูกลูกสามประมาณลูกสามในท้องแม่นบ่ลูกสามในท้องเนาะโดยประมาณ แต่ว่าแม่เพิ่นหุ่นใหญ่ขนาดพี่น้องเนาะต้นโตเนื้อหนังหนาขนาดพี่น้องเนาะหนา ลามลึกงัวแม่นี่พี่น้องเนาะเจ็ดเดือนแล้วที่พี่น้องเพิ่นเปิดไว้จังได
เปิดไปสามหมื่นเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดพี่น้องราคางัวทองประกันทองพร้อมเรียบร้อย ใกล้สิออกแล้วพี่น้องเจ็ดเดือนแล้วพี่น้องเนาะแม่นี่สามสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้เอาแม่นั่นแม่ลูกบ่
แม่นั่นเป็นแม่ลูกครับ
แม่ลูกบุ้ยแม่โค้งสร้างเพิ่นพี่น้องเนาะ
แม่ลูกหัวโล้นล้นธรรมชาติครับ แม่ร้อยห้าสิบห้า
เขาธรรมศาสตร์ บุ้ยแม่สูงร้อยห้าสิบห้าโค้งสร้างแม่ลูกสาวเนาะไปเบิ่งลูกเพิ่นบานเปิดจังไดโคมนี่
ผมนี่เปิดไว้สามหมื่นสามห้าร้อย
สามหมื่นสามพันห้าร้อยพี่น้องมาเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้องสามหมื่นสามพันห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้พี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องเอ้าลูกสาวก็ใหญ่เลยพี่น้องเนาะนี่เบิ่งเหลี่ยมโตลูกสาวเพิ่นพี่น้องต้นโตหน้าตาลูกสาวเพิ่นแม่เพิ่นเขาธรรมชาติลูกสาวก็น่าจะธรรมชาติพี่น้องเนาะสามสิบสามห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้สองตัวนี่พี่น้องสองตัวสามสิบสามห้าร้อยเบิ่งแม่ โค้งสร้างลูกสาวงามพี่น้องเนาะสามสิบสามห้าร้อยเบิ่งเอาพี่น้อง อันนี้สามสิบเจ็ด ท้องแล้วเจ็ดเดือน เนาะนี่ตัวบักใหญ่ สามสามอย่างก็คือทบทวนราคาสามเจ็ดบ่นี่
ตัวนี้สามสิบ
หรือสามสิบเท่าไหร่
เจ็ดห้าร้อย
สามสิบเจ็ดห้าร้อยสามสิบสามห้าร้อยสองตัว อ้าวใส่อีกบาทนี่
นี่ซ้ำนี่แหละ
โอ้ซ้ำนี่ก่อนเนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
เอ่อต้องตรงฟาร์มนะครับ
ต้องต้องฟาร์มกาฬสินธุ์
พิกัดอยู่ที่ยางตลาดนะครับกาฬ
ยางตลาดสี่แยกปตทเนาะ
แมนครับ
เอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
เก้าเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเก้า
เจ็ดเจ็ดศูนย์สี่ครับ
เจ็ดเจ็ดศูนย์สี่พี่น้องผู้ใดอยากได้งัวสายพัฒนาไปต่อยอด
ครับ เบอร์ไลน์เบอร์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์นี้เด้อครับ ผู้ใด
ไอไอดีไล่กับเบอร์นี้เนาะ
แมนสอบถามหรืออยากเบิ่งคลิปวิดีโอหรืออยากเบิ่งภาพก็ติดต่อได้เลยครับ
ไล่เพิ่นกับเบอร์นี้ เข้าเข้าเข้าตามนี้เลยเนาะเพิ่นมีฟาร์ม
แมนครับ add ไลน์เบอร์นี้เลยศูนย์หกห้าเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์สี่
add ไลน์เบอร์นี้เลย โอเคอ่ะผู้ใดอยากได้งัวสายพัฒนา บ่ว่าเฉพาะทอนี่อยู่คอกอยู่ฟาร์มเพิ่นแห้งหลายเนาะแห้งมีตามงามอ่ะไปรับชมอยู่คอกอยู่ฟาร์มเพิ่นได้อยู่สี่แยกตลาดอ่ะยางตลาดเนาะ
ครับ มีมีครับ แมนครับ
สี่แยกปตทเพิ่นห่วยโอ้ยตื่นงัว เอาขออนุญาตเบอร์โอ้อ่ะขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆมันมานครับผมหลงไปตื่นงัว มันเป็นอย่าง
มันเต้นกระดอกกระดอก
โอ้โห โอ้โห โอ้มันย่านควายแม่ลูกบ่ลูก แม่ลูก เบิ่งลูกเพิ่นพี่น้องนี่ลูกชายเพิ่นแม่เพิ่นพี่น้องเพิ่นหวงลูกเพิ่นงัวหวงลูกเพิ่นว่างัวเลี้ยงลูกดีเปิดไว้จังไดสองตัว
หมื่นเจ็ดพันห้าครับ
เฮ้ พี่น้องสองตัวหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสีขาวจอนพรพี่น้องแม่เพิ่นแต่ว่าลูกชายก็มาสายสายเท่าพี่น้องเขาเอิ้นว่างัวสายเท่าแม่ลูกลูกชายหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสองตัวพี่น้องหนึ่งหมื่นเจ็ดพันกับห้าร้อยสองตัวนี่พี่น้องสายเท่าตัวผู้ตัวแม่โอเคเลยผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับผู้ใดเอามาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น ขออนุญาตเบอร์โทรครับ
หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
หกสี่เก้า
หนึ่งสี่เก้า
หกสี่เก้า
โอ้หกสี่เก้า
ห้าแปดสี่สามครับ
ห้าแปดสี่สามมาจะใส่ลูก
เจรภูมิ
เสรภูมิเฮาเนาะสองตัวสิบเจ็ดห้าร้อยเด้อพี่น้องบักผู้น้อยกับแม่ตัวนี้เด้อพี่น้องนี่ผู้น้อยตัวนี้พี่น้องแม่ลูกลูกผู้สิบเจ็ดห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้สองตัวผู้ใดอยากได้เอาไปเขาคอกเขาฟาร์มมาเป็นต่อยอดโทรมาต่อรองตามเบอร์โทรมาฝากไว้แม่ดื้ออีหลีตัวนี้ <laughs> ไปทั่วที่ทั่วแดนว่าซั่น <laughs> ผูกตะเข้ามัน ลูกชายเพิ่นพี่น้องสิบเจ็ดห้าร้อยได้สองตัวพี่น้องเนาะมาเบิ่งงัวงามทางพี่น้องบัดอ่ะสีอหยังมันคือโพดพี่น้องสีบักใหญ่สีงัวแม่บักใหญ่สีออกซ้ำๆสีออกบักตาลสุกพี่น้องมาขออนุญาตเพิ่นแม่สาวท้องบ่เดี๋ยวมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมาขออนุญาตย่านอยู่ได้งัวตัวนี้ก็ได้ <laughs> แม่สาวบ่นี่แม่นบ่
แม่สาวครับ
แม่สาวเนาะ
ขายแล้วล่ะครับขายเมื่อกี้นี่
เฮ้ย โอ้ยว่าได้ขายขายไปเท่าไหร่
ขายสองหมื่นหกครับ
ปาดงัวตัวผู้ใหญ่สองหมื่นหกพี่น้องบื้ยแต่เสียดายเนาะไปเป็นแม่ขอกแม่ขายแม่พันธุ์เบิ่งน้ำไตเพิ่นหุ่นเพิ่นพี่น้องสีสันเพิ่นบ่ต้องห่วงยังตัวใดบาดนี่
เบิดแล้วครับ
เบิดแล้วโอ้ยเพิ่นหมานแล้วมันหมานเด้อขอบคุณเลยของเพิ่นหมานแล้วพี่น้องเนาะลูกละถือไว้โตสามตัวนี่จังใดเปิดจังใด
สามตัวแม่แม่นี่ว่า
โอ้แยกโอ้แยก
แม่ แม่สาวนี่ว่าว่าสองหมื่นครับ
แม่สาว สองเนาะแม่สาวตัวนี้ว่าสองหมื่นแม่สาวตัวเดียวพร้อมผสมเนาะ
แม่น แม่นครับคัน
แต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงแน่เด้อพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งทางหลังบ้านนี้แม่ลูกบ่นี่
แม่น แม่ลูกนี่ว่าซาวสาม
เศร้าสาม
ครับ
สองกับเศร้าสามแม่ลูกลูกผูเนาะลูกเนาะ
ครับ ครับผม
ลูกผูเด้อพี่น้องลูกผูนี่สามารถเอาไปต่อยอดได้สบายเลย
ครับ
แม่เพิ่นว่าแต่ลูกแรกเนาะ
แม่นครับงัวลูกแรก
ลูกแรกอยู่เด้อพี่น้องยังสดๆอยู่งัวลูกแรกลูกผูแล้วต่อไปลูกแม่ให้ลูกดีพี่น้องเบิ่งการจ่ายลูกเพิ่นพี่น้องเบิ่งการจ่ายลูกลูกชายเพิ่นแต่ว่าแม่สาวนั่นสองหมื่นซื่อๆเนาะลูกเนาะพร้อมผสมแต่งเขาให้เรียบร้อย
แม่นครับ แม่นครับ ราคาต่อต่อได้
ขาด ต่อรองได้ทุกอันนี้เศร้าสามสองตัวอันนั้นสองหมื่นตัวเดียวเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางหลังเพิ่นพี่น้องอ่ะเบิ่งหัวชุดตัวนี้พี่น้องวัวชุดเพิ่นสามตัว
แม่น แม่นครับว่าจั่งใดน้อ
อ่ะต่อรองเอาเดี๋ยวพาไปเบิ่งเดี๋ยวตามเพิ่นโทรศัพท์เพิ่นกำลังติดภารกิจโทรศัพท์อยู่พี่น้องเนาะนี่ลูกชายเพิ่นแม่เพิ่นสองสามเด้อพี่น้องเนาะสองสามนี่สองสามนี่แม่นี่ลูกลูกผู้สองสามแม่สาวตัวนี้สองหมื่นเพิ่นเปิดไว้ซื้อๆได้พี่น้องให้ต่อรองสูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบบวกแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงได้พี่น้องเนาะขาดน้ำเลี้ยงถือว่ายังขาดน้ำเลี้ยงอยู่พี่น้องเอาไปต่อเติมเอาไปเติมเนื้อเติมหนังขึ้นมาพร้อมผสมได้พี่น้องเนาะแม่สาวตัวนี้สองหมื่นเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะสองหมื่นสามสองตัวอ่ะจึงโอ้ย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 ว่าหอยลักตัวนี้โอ้ยทายทำไปก่อนหอยลักหอยลักเฮ็ดหยังมันเปลี่ยนเข้าโอ้ผูเข้าเดี๋ยวสิมาหาหอยลักเดี๋ยวมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นทางพี่พี่น้องเนาะทายทำเบิ่งแล้วเดี๋ยวมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นเพิ่นกำลังติดภารกิจโทรศัพท์อยู่อ่ะมาขอโทษขออ่าเบอร์โทรศัพท์ถ้ามีผู้สนใจทางบ้าน
อ่า ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์สองเจ็ด
ศูนย์สองเจ็ด
ศูนย์หกศูนย์แปด
ศูนย์หกศูนย์แปดทบทวนราคาสองหมื่นเนาะแม่สาวทายเบิ่งข้างหลังล่ะต่อรองได้
ครับผมต่อได้ แม่น
ตัวนี้สองสามแม่ลูกลูกผู้โอเคขอบคุณหลายๆมานครับผม
แม่น ครับ
ผู้ใดสนใจอยากเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มเอาไปต่อยอดสองสองชุดชุดนี้แม่ลูกชุดนั้นแม่สาวตัวเดียวโทรมาต่อรองตามเบอร์โทรนี้ได้เอามันมานครับผมอ่านยังต่อพี่น้อง อ่ะมึงหันห้อยลักไปใส่แล้วโอ้เพิ่นเอาหนีแล้วเพิ่งหันห้อยลักเอาหนีแล้ว อ่ะย่างมาทางพี่พี่น้องเนาะ มื้อนี้บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาลุย มาสำรวจราคา มาเบิ่งงัวงามเพิ่นทางพี่พี่น้อง ขออนุญาตครับ แม่สาวนี่เปิดจังไดครับ
เปิดไปสองหมื่นเก้าครับ
สองเก้าเนาะสองหมื่นเก้าพันเขาแต่งให้เรียบร้อยเบิ่งน้ำไตเพิ่นสีสันเพิ่นพี่น้องแข้งขาหน้าตาตนโตสูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกเบิ่งพี่น้องเหลี่ยมโตเพิ่นหนาแล้วก็ลามลึกโอเคเลยพี่น้องเนาะเบิ่งหางเบิ่งเพิ่นสองเก้าได้เพิ่นเปิดไว้พี่น้องราคา สองหมื่นเก้าพัน เอาไปเป็นแม่ขอกแม่ขายแม่พันธุ์สีสุดยอดเลย สีเสมอกันแล้วก็สีเข้มสีจัดพร้อมผสมเนาะ พร้อมผสม
หมู่บ้านนี่ขึ้นแล้วว่าน
โอ้เป็นสัตว์แล้วเมื่อวานนี่เพิ่นบ่ได้ใส่ไว้เอาไปใส่พอดังนี้ซื้อว่าสายพัฒนาเลยพี่น้องเบิ่งหน้าตาตนโตเขาถ้า
เจ้า ยังไม่ทันได้แขวแขวท่านหลวงเหลี่ยม้
โอ ยังบ่ทันได้แขวยังฟันน้ำนมอยู่พี่น้องเนาะ
ท่านหลวง
ยังฟันน้ำนมอยู่แข้งขาตนโตเพิ่นสองเก้าเนาะ
ครับ
เปิดไว้เป็นตาต่อรองพี่น้องเป็นตาเอาไปเขาคอเขาฟาร์มราคา พอต่อรองพี่ต้อง
ต่อรองใดครับ
ราคาต่อรองใดอ่ะเพิ่นมาจากไสฮือ
มาจากจตุครับ
จตุรพักษ์พิมานเฮาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สามสองศูนย์
สามสองศูนย์
สี่ศูนย์หกสี่
สี่ศูนย์หกสี่งัวแม่สาวเด้อพี่น้องโตบักงามเลยสองเก่าเพิ่นเปิดไว้เป็นตาต่อรองพี่น้องเอาไปเขาคอเขาฟาร์มเอาไปพัฒนาต่อยอดได้เลยใส่พอดังๆบ่ต้องห่วงพี่น้องงัวงามเพิ่นขอบคุณหลายๆมันครับผม
ลูกสาวแจ็คพอต
โอ้ลูกสาวแจ็คพอตสายแจ็คพอตเด้อพี่น้องตัวนี้แจ็คพอต พูดอ่ะบักใหญ่เลย ขออนุญาตทางพี่บานนี่แม่แยกลูกเด้เนาะ
แยกลูกครับ
แยกลูกมาเนาะอันนี้ก็แม่โค้งสร้างพี่น้องโค้งสร้างบักใหญ่เลยพี่น้องเพิ่นแยกลูกนมยังไข่อยู่พี่น้อง โอ้เปิดไว้จังไดบาดนี้ สองห้าเนาะเพิ่นเปิดไว้เนาะสองห้าอัน หัวตาได้ลูกเดียวได้เบิ่งทรงเนาะเบิ่งหน้าตาตนโตเพิ่นยังสดๆอยู่พี่น้องเนาะ หัวตาแยกลูกแต่ว่าโครงสร้างเพิ่นดีท้ายสูงอยู่ร้อยห้าสิบบวกได้พูดอะตนโตเพิ่น เปิดไว้สองห้าเนาะสองห้าราคาเบาๆเอาไปต่อยอดเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ได้เพราะโครงสร้างเพิ่นดีพี่น้องหุ่นดียังสดๆอยู่เบิ่งหน้าตาตนโตเพิ่นราคาก็เป็นตาต่อรองพี่น้องนะเบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้องยังสดๆอยู่นี่แข้งขาหน้าตาตนโตเบิ่งรอบโตพี่น้องโอ้โครงสร้างดีพี่น้องโครงสร้างดีแต่ว่าเพิ่นให้ลูกอยู่ มันก็เลยเป็นผอมๆโซๆจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเป็นวัวโค้งอยู่สองห้าเอาไปต่อยอดขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
บ่มีคนซื้อมาเลี้ยง
ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เออศูนย์เก้าหนึ่ง
หนึ่งหกสี่
หนึ่งหกสี่
สี่สี่สอง
เจ็ดสี่สี่สองเพิ่นมาจากไสฮึ มาจากไสฮึ ร้อยเอ็ดเฮา โอ้โอ้ร้อยเอ็ดเฮานี่เนาะว่าเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ได้เลยพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพื่อใดขอบคุณหลายๆมันครับผม
บ่ทันซึ่งบ่ทันซึ่งเมื่อแขวว่าท่านลวงอยู่
เพิ่นสนใจแล้วเนาะมันงามเนาะหัวกำลังดีอ่ะ ยังมีเขาไปใส่มื้อนี้ โอ้ไปขายควายให้มีไปขายควายเฮาเฮาได้มาจากตัวครับ อันนี้แม่แม่สาว เปิดจังไดแม่สาวนี่ เท่าใดก็ลูก สองตัวบ่โอ้สองตัวสามหมื่นกว่าเลยเพิ่นเปิดไว้ของของห้อยมีพี่น้องเนาะ สามหมื่นกว่าเพิ่นว่าอ้าวมื้อนี้ห้อยมีบ่อยู่อ่ะบ่ได้ข้อมูลจากห้อยมีแต่ว่าแม่ลูกแล้วพี่น้องสามหมื่นกว่า ลูกสองประมาณลูกสองแม่โครงสร้างดีๆอ่ะ นี่คืองัวห้อยมีเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่อยู่มื้อนี้ก็เลยบ่ได้ข้อมูลเพิ่นมาเบิ่งงัวห้อยออบ ปาดห้อยออบได้แม่ลูกมาห้อยออบแม่ลูกบ่ ปาดห้อยออบได้ลูกแม่ลูกมาพี่น้องลูกงามงามเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้อง เอ้ยลูกสมางามแต่หน้าหนาหย่นย่นลูกสาวเพิ่นพี่น้อง สีสันจัดจ้านเลยหน้าหนาหย่นย่นนี่เขาเอิ้นหนาย่น ปาโธ่เบิ่งลูกสาวห้อยออบ ลูกแรกอยู่เนาะแม่เพิ่นสูงอยู่ประมาณร้อยห้าสิบห้าบวกพี่น้องพุ่นน่ะร้อยห้าสิบห้าบวกแต่ว่าลูกสาวเพิ่นนี่ที่เด็ดเลยพี่น้องลูกสาวเด็ดอีหลีเนาะ งามอีหลีพุ่นน่ะเบิ่งหนังหนาขาใหญ่ หน้าหนาหย่นย่นพี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้องบุ้ยงามอีหลีเลี่ยมโตสุดยอดเลยลูกสาวเพิ่นพี่น้องนี่แม่เพิ่น นี่แม่เพิ่นลูกแรกอยู่ปาดชีดื้อน้ำ <laughs> อ่ะเปิดไว้ยังไงบ้านห้อยครับ สามหกเนาะสามหมื่นหกพันแม่ลูกลูกแรกลูกแม่ลูกงามงามพี่น้อง ไปไปล่ะไปไปนี่ลูกสาวเพิ่นเบิ่งไม่พี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่น อุ้ยสามสิบหกเนาะหอยออมเนาะได้มาคนเดียวป่ะ โอ้แม่สาวเท่าไรนี่ สองหมื่นสี่พันเนาะแม่สาวนี่พี่น้องสองหมื่นสี่พันสีเม็ดกับเปลือกเหนียวเนี่ยพี่น้องเนาะสองหมื่นสี่พัน <laughs> อ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรให้ครับ ศูนย์แปดศูนย์ หนึ่งศูนย์หก สามสองศูนย์ศูนย์หอยออบอาจสามารถโอ้ยอ่อนซ่อนลูกสาวเพิ่นเนาะ สุดยอดอีหลีโอ้ยเนาะ โอ้เจ้าช็อกโกแลตโอ้ลูกสาวช็อกโกแลตหอยออบ เนาะสุดยอดอีหลีพี่น้อง เนาะงามอีหลีอ่ะ สองอ่ะสามหกเด้อพี่น้องสามหกกับสองสี่เนาะ สองสี่อ้าวโทรมาตามเบอร์โทรหอยออบเพิ่นฝากไว้พี่น้องขอบคุณหลายๆมันมันมาได้หอยบุญเด้อขอบคุณหลายๆมาเบิ่งหอยนายสวัสดีครับ
บ่ทายบ่ทายตัวนี้บ่ทายอยากอายคนบ่ทายตัวนี้
เฮ้อ ห้วย
อืมบ่ทายตัวนี้
นายจังไดห้อยนายอยากได้
เขาอยากงอใส่บุญ ยามมื้อเช้านี่เขาเรียนว่าเอา
ห้อยห้อยนายเอามาตาบ้านเฮาบ่
มาตาบ้าน
ว้ายพี่น้องเอามาตาใส่มาคือโพดเนี่ย
ขายแม่นออกแล้ว
โอ้ แม่มันสูงเท่านี้อยู่บ่แม่มัน <laughs> แม่ก็ซ้ำนี่แล้ว เหลือเท่าไหร่บาทห้อยนาย
เออว่าจะได้หกพันนะท่านตัวนี้
ป้าโธ่ห้อยนาย ขอมาได้สบ่คือขายถูกแท้ป้าโธ่งัว หกพัน พี่น้องบ่แม่นตัวน้อยเด้พี่น้อง แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ <laughs>
แต่ว่าเนี่ยมันดี
เนาะโอเคเลยพี่น้องแม่เด้พี่น้อง แม่สาวเด้นี่พี่น้องพร้อมผสมเด้นี่ แม่สาวพร้อมผสม หกพัน ว่าซั่นห้อยนายเพิ่นอยากอุ้ย กำไรเด้นี่แม่นบ่ห้อยนาย <laughs> อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรให้หน่อย
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
หนึ่งห้าสอง
หนึ่งห้าสอง
ห้าสอง
ห้าสอง
หกสอง
หกสอง ห้อยนายจากคเดใหญ่ยโสธรแม่พันธุ์ไทยจีพี่น้องเลือดลอยเนาะห้อยนายเนาะ นี่แหละเขาเอิ้นเลือดลอยพี่น้องวัวเลือดลอยหกพันซื่อๆได้พี่น้องต่อรองเอา ปาโทเหลือตัวเดียวนี่บ่ห้อยนาย
ครับ
โอ้ยเหลือตัวเดียวนี่ว่าสั่นเพิ่นหมานแล้วพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆหมาเด้อห้อยนายเด้อขอบคุณหลายๆ
มันเอาชีวิตบ่รอดบุญบั้งไฟดอก เขาเจ้าว่าเขาเจ้าเอาบุญบั้งไฟหลายเลยเอาแบบนี้ไว้
<laughs> บ่ได้เอาเมื่อ รับรองบ่ได้เอาเมื่อ แม่สาวผู้ใดเนาะนี่เนาะแม่สาวผู้ใด นี่
เขาเจ้าบ่อยู่
โอ้เพิ่นบ่อยู่เนาะแม่สาวงามงามเฮาได้แม่สาวมาคือกันเนาะแม่สาวหน่อยงามงามพี่น้องเบิ่งต้นโตเพิ่น
ขายแม่นไปแล้วครับ
โอ้ยแม่ขายไปแล้วเหลือเท่าใดบาดนี้
เหลือหมื่นสามครับ
เหลือสิบสามพี่น้องอุ้ยเบิ่งต้นโตเหลี่ยมโตดีๆพี่น้องเบิ่งไกลๆยาวเนาะ
งัวเจียงเจียง ยาวครับ
ยาวเด้แม่สาวตัวนี้ยาวพี่น้อง
เจียง
เป็นงัวยาวพี่น้องเบิ่งแข้งขาหน้าตาต้นโตเพิ่นเหลี่ยมโตหน้าหนาหย่นๆพี่น้องขานี่จิกเลยพี่น้องเบิ่งเล็บเพิ่นเขาเอิ้นว่าเล็บจิกเล็บน้ำเล็บนางฟ้าแล้วมีกำไรทั้งสี่ขาพี่น้องงัวแนวนี่เขาเอิ้นว่าโบดเต็มพิกัดพี่น้องเบิ่งโบดเต็มพิกัดสิบสามเนาะสิบสามพี่น้องอุ้ยเป็นตาต่อรองได้พี่น้องเป็นตาเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มงัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะ
ต่อรองได้ครับ
แม่สาวเหลือตัวเดียวบ่
เหลือตัวเดียวครับ
โอ้ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
หกห้าหนึ่ง
หกห้าหนึ่ง
สามเก้าสี่เก้าครับผม
สามเก้าสี่เก้าแม่สาวหน่อยงามๆพี่น้องเหลี่ยมโตย่าวอาลาดพี่น้องสิบสามเพิ่นเปิดไว้ต่อรองเอาเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มเอาไปเป็นสายพัฒนาได้เลยพี่น้องมันหมานครับผมขอบคุณหลายๆ หู้สายเพิ่นบ่ฮือ บ่บ่หู้สายเพิ่นบ่
บ่ครับบ่
บ่หู้เนาะเพิ่นซื้อมาพี่น้องเนาะแต่ว่าสายดังแล้วล่ะเบิ่งต้นโตเพิ่นแล้ว โอ้ มาเบิ่งทางพี่พี่น้องงัวงามทางพี่พี่น้องเนาะมาขออนุญาตเพิ่นเพิ่นเอามาลามทางพี่ งัวงามเพิ่น สวัสดีครับขออนุญาตครับ เปิดจังไหนครับตัวนี้ สองหมื่นเก้าพันแม่สาวพร้อมผสมเนาะ แม่นบ่
ผสมครับ
เนี่ย
มันเขา
โอ้ ยังเป็นฟันน้ำนมอยู่ป้าดพี่น้องย่าว่าลาตนโตเพิ่นเลี่ยมโตเบิ่งพี่น้อง เป็นงัวงามเพิ่นแต่งแล้วเรียบร้อยพี่น้องสายใดหูหูสายเพิ่นบ่ บ่ฮู้เนาะแต่ว่าหน้าเพิ่นนี่พี่น้องงามงามหน้าสวยงัวหน้าสวยพี่น้องแต่งเขาเรียบร้อยเลยเลี่ยมโตสุดยอดท้ายสูงอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวก เปิดไว้ สองหมื่นเก้าพัน เลยพี่น้องโอ้เบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้อง สุดยอดเลย สองหมื่นเก้าพัน งัวเป็นตาเอาไปพัฒนาต่อยอดได้เลยพี่น้องเบิ่ง เบิ่งเหลี่ยมโตเบิ่งตนโตเพิ่นพี่น้อง สองหมื่นเก้าพัน ได้งัวตัวนี้พี่น้องเนาะ พูดอ่ะงามๆพี่น้องเนาะ อ่ะ อันแม่น่ะแม่นอยู่บ่ บ่แม่นเนาะเหลือเท่านี้เนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม ศูนย์แปดเจ็ด แปดหกหก สี่เจ็ดสี่หนึ่งพี่น้องเพิ่นได้มาแต่ละตัวนี่บ่ต้องห่วงมีแต่ง่วงงามเพิ่นพี่น้องโอ้ยสุดยอดสุดยอดต่อรองเอาเด้อพี่น้องเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มบ่ผิดหวังงัวตัวนี้พี่น้องบ่มีผิดหวังงามอีหลีโตจริงแฮงงามพี่น้องเลื่อมม่องม่องไปได้โตจริงเบิ่งหน้าตาตนโตเพิ่นสายพัฒนาบ่ต้องห่วงพี่น้อง สุดยอดสุดยอดสองเก้าต่อรองเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผมงัวงามเพิ่นพี่น้อง อ่ะเบิ่งเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย ห่วยมาแล้วบ่อย่าแตะมาแล้ว
สองตัว
โอ้ยมาแล้วว่าซั่นงัวครับผมงัวผู้ใดงัวผู้ใดเนาะนี่ของในห้อยอยู่บ่
งัวบ่แม่นครับพ่อ
ของผู้ใดเนาะงัวงามเพิ่นเพิ่นเนาะบ่แม่นทางนี้ก็บ่แม่นอ่ะย่างต่อพี่น้องเนาะอ่ะมาทางพี่พี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายพามาทางพี่อ่ะแม่ลูกหลายอยู่พี่น้องแต่ว่าเจ้าของเพิ่นผูกไว้อ่ะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปนำเนาะพี่น้องเนาะพาเลาะพาชมมื้อนี้ครึ้มนี่พี่น้องเนาะบรรยากาศครึ้มนะเบิ่งทางพี่เพิ่นกำลังต่อรองบ่ทางพี่มาเบิ่งงัวโค้งทางพี่พี่น้องบ่ฮู้ของห้อยบ่ครับนี่ของพ่อบ่โอ้ของเพิ่นบ่โอ้เพิ่นกำลังต่อรองอยู่ทางพี่เพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้องเนาะหาย่างต่อของพ่อบ่ได้มาบ่บ่ได้มาขายเบิดแล้วว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นหมานเบิดแล้วอ่ะพายางมาพี่น้องเนาะ
แม่หมื่นสี่ลูกหาพัน
ลูกมันหกพันมันก็ขายยังไงนี่นี่ว่าว่าบ่หลุดแปดพันเลยนี่
อันช่องได้เหรอครับ
<laughs> บ้านสมหวังวัวงาม
โอ้นี่ที
<laughs> บ่ครับผมมาซื้องัวบ่สวัสดีครับโอ้บ่
แม่น เห็นเจ้าเบิ่งตลอด
แม่นบ่ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆโอ้
ไปเบิ่งแม่น ไปเห็นเจ้ายินแต่เสียง
บ่อยู่ไสอยู่บ้านใด
อยู่ร้อยเอ็ดเฮานี่ล่ะ
โอ้เลยเนาแหละติมาหาซื้องัว
แม่น
โอ้อ้าวมันมาเนี่ย
ข้อยเห็นเจ้าไลฟ์สดนั่นล่ะข้อยก็เลยมาเบิ่งเอางัวคือถูกแท้บาด
โอ้ โอ้ถืออีหลีอยู่บ่ล่ะ
ถูกอยู่
<laughs> ถืออยู่ที่
ยินแต่เสียง
โอ้บ่
ขายไม่ได้ขายพ่อโตอยู่
ไม่หนังเสียท่านอาจจะขอเจ้าเสียเนี่ย
แฟนคลับแฟนเพจจากร้อยเอ็ดเฮาโอ้ยพี่น้องเพิ่นมาซื้องัว
มีบ้านสมหวัง
ดีใจเด้ดีใจได้ยินได้ยินว่าจังสิดีใจขอบคุณหลายๆเด้อมันหมาน
บ้าน อัน ดีใจเด้อข่อยอยู่ชลบุรีพุ่นดิ
โอ้อยู่ชลบุรีพุ่นบ่
แม่น
โม่บ่
ข่อยเบิ่งตลอดข่อยเบิ่งซุมื้อว่างั้นซะ
เออ โอ้บ่
จะสิไปไล่อันสารคามแหน่นี่แหน่
โอ้บ่
ละเอียดแหน่ข่อยก็เห็นยโสก็มี
โอ้อ่ะยโสก็มียโสก็มีสนใจแม่นี่ลูกนี่บ่
แม่กับลูกเพิ่นสิเอานำข่อยหมื่น
โอ้ หมื่นเท่าใดก่อน
หมื่นเก้า
โอ้สองตัวหมื่นเก้า
ข่อยข่อยเพิ่น
ให้เพิ่นเท่าใดแล้ว
แปดพัน
หมื่นแปด
โอ้สิเอาหมื่นหมื่นเก้าสิเอาให้เพิ่นแปดพันขาดอีกพันหนึ่ง
โอ้ขาดกันอยู่พันหนึ่ง
เพราะว่าแม่มันบางแม่มันอัน
แม่ลูกแรก
แม่นแต่ว่าแม่แม่มันบางแม่
เออ โอ้
แม่มันบ่กว้าง
มันขาดกันอยู่พันหนึ่ง
ลูกห้าพันแม่แม่หมื่นสี่พุ่น
เฮ็ดจังได <laughs> โอ้แม่มันหลายโพด
แม่น
โอ้แม่มันหลายโพดอืม
เรื่องว่าเอาให้เพิ่นให้ข่อยเลี้ยงซะซั่นเนาะ
โอ้แต่ว่าแม่ลูกแรกแม่สดๆอยู่
บัดเจ้าไล่สดอันคือจังถูกแท้แต่ว่าบัดเวลาเจ้าซื้อคือจังแพงแท้
ถือกอยู่เด้นี่ก็ถือกอยู่เด้นี่เป็นตาซื้อเพิ่นอยู่เด้
ฮะ
ฟังแต่ว่าเที่ยวผมขายที่ละพอดีขับออกไปรถไปเพราะยังเจ้าขายแล้วผมว่ามาเลยดิ
เออบ่
คืออยู่น้ำปลาน้ำปลาเอื้อนเมื่อนั้น
<laughs> ว่า
โอ้ที่ไหนนะบ่าวะ
ลูก
เอาจักบาทมาขายเอา
มันขาดน้ำเลี้ยงมันขาดน้ำเลี้ยง
อะไรเก้าพันข่อยบ่ได้ยังเลยข่อยจะทึ่นเขาขึ้นข่อยบ่มีอาจ
มันขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงเนาะ
ขาดน้ำเลี้ยงขาดน้ำเลี้ยง
เออเอาไปใส่หญ้าใส่ยูดีอย่างหนึ่งคือมันหัวตะลูกแรกมันสดอยู่
ลูกแรกว่าลูกสดอยู่เด้
ว่าลูกแรกงัวสด
ว่า
อืม
สี่หมื่นผู้นี้แม่เดียวมันติ
โอ้บ่อืมอ่ะเบิ่งคักๆเบิ่งบรรยากาศการต่อรองจากแฟนคลับแฟนเพจเพิ่นเพิ่นมาหาซื้องัวเพิ่นได้ฟังบ้านสมหวังงัวงามแล้วว่าซั่นเพิ่นก็มาหาซื้อว่าซั่นเพิ่นว่า
บ่แม่นยามดีบ่ บ่แม่นบ่ได้รวมเนี่ย
โอเคเฮ้ งัวงามเพิ่นพี่น้องสายพัฒนาแต่ว่าขาดตาน้ำเลี้ยงเนาะ
นี่ก็เงินแล้วตัวเดียวทำไม
โอ้เนี่ยเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่พี่น้องเนาะนี่ หมื่นเก้าเนาะ หมื่นเก้าแต่ว่าเพิ่นหัวตายหมื่นแปดอยู่ ขาดกันอยู่พันเดียว
ให้กับว่าได้ไม่ความกัน
ขาดกันอยู่พันหนึ่ง
ไอ้วันเก่าขึ้นเถอะ
โอ้โหบอกยังขาดทุนอยู่แต่ทุนว่ายังขาดทุนอยู่
เก้าพันก็จะต้องเงินเก่าขึ้นนะ
โอ้
มาจากบ้าน
ฮะ
เอ้า มาจากบ้านสมหวังเนาะก็ลดให้แหน่จังหน่อยแหน่
เอามาจากไหนละได้มันก็ลดได้แล้วลดมาก็มาสองหมื่นกว่าพุ่น
<laughs> เอาจังสิเอาคนละเครื่องซะเอาคนละเครื่องซะ
บอกครับขาดทุนฮะ
ฮะ
ผมผมผมเดียวต้องเงินเก่าขึ้น
ให้เพิ่นอยู่บอกคัดคนละเครื่อง
แปดพัน
สิบห้าอ้อแปดพันห้า
เพิ่นบ่เอาบัดทีนี้
ฮะ
เอาเอาเอาซะพอเอาเอาเอาแปดพันซะไป
ขาดทุน
โอ้นี่
ไปไปขึ้นทีละพันนี่พี่เจ้าบ่จะลงทีละร้อยแม่
ขึ้นกระซ้างตอน
โอ้บอก <laughs> เพิ่นนี่ขึ้นให้เทละพัน
เขาจะว่ารถต้องมาไทย
เออ
ในห้อย
ให้
ลงให้เทละร้อย <laughs>
บ่แม่นลงของลงเทียละพันหนึ่งที่ตะกี้
โอ้
บาทมาลงสุดแล้วนะ
โอ้มันสุดแล้ว
คนจะมาขึ้นในนี่
อ๋ออ้าวเพิ่นสิได้กันและล่ะกำลังต่อรองกัน
บ่แม่เบิ่งในโทรศัพท์แม่งามแม่งวดแม่น
เอาไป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 มาไป
อืม มันหมานเด้อมันหมานเด้อเอาไปให้ได้แพร่ได้พื้นให้ได้กำไรให้อ่ามีแต่ออกลูกออกเต้า
ครับครับครับ เสียงเดียวคือรอแต่ในโทรศัพท์
แต่ว่าคนบ่รอบ่
รออยู่
โอ้
คนก็รออยู่
โอ้เอาเว้าความจริงโลดบ่เป็นหยัง
จำคน จำคนนักร้อง
โอเค
คนก็รออยู่แต่ว่ารอเป็นระยะระยะ
โอเค โอ้รอรอบ่ทันแล้วโอเคขอบคุณเลยล่ะมันหมานเด้อครับเด้อ
ครับครับครับ
ลดให้แน่บ้านสมหวังงัวงามเฮาลดให้เพิ่นอีกจักหน่อยแน่
ก็รถดอกครับรถออกมา
เอาละเอาสิได้มาซื้อกับพอ
เพราะว่าเศร้ากว่าพุ่น
จักหน่อย
ตัวบัดนี้
เนาะ
นี่มารถเดี๋ยวจะทุน
เออเอามันหมานเด้อ
ครับครับผมครับผม
มันหมานเด้อมันหมานเด้อพอเด้อ
ครับครับ
ลดให้กันเอาคนละครึ่ง
เอาเอาต่อต้นก่อน
<laughs> เพิ่นกำลังต่อรองกันเบิ่งบรรยากาศการต่อรองนำพี่น้องเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากบ้านสมหวังงัวงามเพิ่นเด้อพี่น้องคอยอ่าติดตามชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องคอยพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ